Audio Jungle.
ผมนายสาโรจน์ รัตนพันธ์ นายกเทศมนตรีตำบลบ้านไร่ ในวาระดิถีปีใหม่นะครับ ผมอยากจะกราบ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้ความร่วมมือในการพัฒนา เทศบาลบ้านไร่ในพื้นที่ของบ้านไร่ผู้ที่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ อยู่ตลอดเวลานะครับขออำนวยอวยพร ให้พี่น้อง ชาวตำบลบ้านไร่ และคณะผู้ที่มี ส่วนในการผลักดัน ให้การพัฒนาของบ้านไร่ไปสู่จุดหมายปลายทาง ให้มีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง ตลอด ปีพ.ศ. 2568 ตลอดไปครับขอบคุณครับ